นาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมปุทธ h ấ t ะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมปุทธ h ấ t ะนาโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมปุทธ h ấ t ะ ขอ,อนอบนอบบ้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตะสมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น <c oughs> นาโอกาสนี้เป็นต้นไปเป็นโอกาสฟังธรรมและให้เป็นโอกาสปฏิบัติธรรมะไปในตัวด้วย ได้แก่การนั่งสมาธิภาวนาอันการนั่งสมาธิภาวนานี้ให้พากันตั้งใจนั่งขัดสมาธินั่งขัดสมาธินั่งสมาธิให้นั่งขัดสมาธิ คำว่านั่งขัดสมาธิเพรนั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงหลับตา นึกภาวนาพุทโธพุทโธรวมจิตรวมใจเข้ามาภายในอารมณ์เรื่องราวอดีตอนาคตให้ปล่อยวางออกจากจิตใจของตนให้หมดสิน้นให้รวมจิตใจ <c oughs> เข้ามาในหลักปัจจุบันคือว่าในเวลานี้เดี๋ยวนี้ ถ้าอารมณ์สัญญาใดๆซึ่งเป็นอดีตอนาคตผ่านมาก็ให้ปล่อยวางออกจากจิตใจของตนให้หมดสิ้นให้เหลือแต่คำว่าพุทโธกับลมหายใจเข้าและออกพุทโธนี้ท่านให้นึกทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจึงจัดว่าเป็นผู้ไม่ประมาท จิตใจจะได้มาจดจอ่ออยู่ในคำว่าพุทโธและจดจอ่ออยู่ที่ลมหายใจเข้าออกลมหายใจเข้าไปออกมานี่แหละเป็นอุบายภาวนาอันสำคัญยิ่งตอนเมื่อพระพุทธเจ้าของเรายังไม่ได้ตรัสลูนั้นพระองค์ยังไม่ได้มากำหนดลมหายใจ เมื่อพระองค์มานั่งขัดสมาธิเพืใต้ต้นไม้โพแล้วพระองค์เอาลมหายใจเป็นอุบายภาวนาลมหายใจเข้าไปพระองค์กดตามรู้ว่านี่ลมหายใจเข้าไปเมื่อลมหายใจออกมาพระองค์กดตามรู้ว่านี่เป็นลมหายใจออก เมื่อพระองค์ตามรู้อยู่ทุกลมหายใจเข้าและออกเจตใจของพระพุทธเจ้าเราก็สงบระงับเป็นคณิกะสมาธิคือสมาธิอย่างตับพระองค์กำหนดลมหายใจนี่แหละจนเป็นสมาธิอย่างกลาง ในเวลานั้นพระองค์ไม่ได้ท้อถอยกำหนดลมหายใจเข้าออกพร้อมด้วยสติสมาธิปัญญาจิตใจของพระองค์ก็เป็นสมาธิอย่างสูงสุดยังมีในหลักธรรมที่พระองค์ทรงตัดไว้ว่าคณิกาสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิ โคือสมาธิอย่างต่ำสมาธิอย่างกลางสมาธิอย่างสูงสุดเมื่อถึงขั้นอัปปนาสมาธิคือสมาธิไม่พลั่งเลอยทำได้นึกได้เจริญได้สงบได้ทุกเวลาไม่ลมหลงหลงเหมือนสมาธิขั้นต่ำ,ตำเมื่อสมาธิสูงสุด ปรากฏการในน้ำพระทัยใจพระพุทธเจ้าแล้วเรียกว่าตั้งมั่นที่สุดเมื่อตั้งมั่นที่สุดแล้วก็เป็นตากทางเป็นต้นทางที่จะดำเนินไปสู่วิปัสสนากรรมฐาน โดยย่นย่อก็คือว่ารูปนามไม่เทีย่ยงกายใจคนเราตัวเราเนี่ยไม่เทีย่ยงของพระองค์ก็มันก็รูปกายมนุษย์เหมือนกันกับพวกเรามันไม่เทีย่ยงท่านกำหนดว่ามันไม่เทีย่ยงก็เห็นความไม่เทีย่ยงของรูปร่างกายตั้งแต่เกิดมามันล้วนเจริญขึ้นมา เมื่อคนเราแก่ชราเราสำรุดชุดโทมไปนั่นคือแดงถึงรูปร่างกายมันไม่เที่ยงอย่างนี้ส่วนนามธรรมจิตนั้นก็เหมือนกันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันคิดอะไรต่อมิอะไรปรุงแต่งเลือกเกอปือยไปเอาแน่ไม่ได้ท่านก็มองเห็นว่าทั้งกายและจิต ก็ไม่เที่ยงแท้แน่นอนท่านก็ปล่อยวางรู้แจง้งเห็นจริงตามสภาพนั้นแหะไม่ไปยึดไปถือว่าเป็นลูกเป็นตัวของท่านแล้วก็โลกนามกายใจนี่แหละมันเป็นกองทุกข์เมื่อจิตยังหลงยังยึดถืออยู่ทุกข์มันก็มีในจิตใจของคนทุกข์คน แล้วรูปนามกายใจอันนี้ธาตุแท้มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นของไม่ใช่ของบุคคลผู้ใดท่านให้ชื่อว่าอนัตตาปัญญาในจิตใจของพระองค์ก็ดแจ้งประจักษ์ว่ามันไม่ใช่ตัวของพระองค์แม่เราท่านทั้งหลายก็มันไม่ใช่ตัวเราของเรามันเป็นเพียงมาอาศัยอยู่ ทีนี้ส่วนนั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ปล่อยวางความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดว่าตัวเราของเราออกไปได้หมดเมื่อปล่อยวางได้เลิกละตัดขาดในจิตใจนั้นได้เด็ดขาดกิเลสความโกรดก็ดับลงไปในขณะนั้นกิเลสความโลภความอยากได้ก็ดับลงไปในเวลานั้นกิเลสความหลง ก็ดับลงไปในเวลานั้นจึงได้พระนามว่าพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าผู้ตรัสรล้ได้ด้วยพระองค์เองไม่มีครูบาอาจารย์ที่ไหนจะไปตรัสรล้นอกจากพระสัมมาสัมพุทธ,ธเจ้าที่บำเพ็ญมาสี่อสงไขยแสนมหากันี่อย่าง อย่างแรกหรืออย่างต่ำปัญญาธิกะอย่างกลางก็บำเพ็ญมาแปดอสงไขยแสนนามหากะอย่างสูงสุดเยกวชิบหกอสงไขยแสนมหากัจึงจะได้ความตรัสรู้เป็นกระพุทธเ,ทเจ้าขึ้นมาจึงจะตัดละกิเลสราคะโทสะโมหะได้เด็ดขาดซ้อมทางวาสนา เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ตรัสรู้แล้วก็ทรงมีความเมตตากรุณามุขิตาอุเบกขาแก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลายบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่มีอินทรีบรารเมีแก่กล้าพอจะสอนได้พระองค์ก็ตั้งพระภไทยสอน องค์ก็ระลึกถึงอาลาลดาบทุธกาดาบทคือสมัยพระองค์ไปภาวนาในเขาหิมาลัยมีอาจารย์ลูสีสององค์อาลาลดาบทุธกาดาบทพระองค์ระลึกถึงว่าเอจะต้องไปโปรดอาจารย์ทั้งสององค์นั้นก็พอได้ความว่าได้ตายสียก่อนแล้ว จึงระลึกถึงปัญจวัคคีลือสีทั้งห้าที่ออกมาบวชตามพระพุทธเจา้าพระพุทธเจ้าของเหล่านั้นสเสด็จออกมาบวชได้หกพรรษาจึงได้มาถึงขั้นตัสรุลูนั้นไปปอบปัญจวัคคีลือสีทั้งห้าที่เมืองพาลานาสี สมัยนี้เขาเรียกว่าสารณาสมัยก่อนว่าพาลานาสีเมืองพาลานาสีเป็นเมืองมีพระเจ้าแผ่นดินเมื่อไปถึงปัญจวคีลูสีทางห้าพระองค์ก็ตรัสพระธรรมเทศนาที่ว่าปฐมเทศนา หรือว่าธรรมจากกับประวัตนา,าสุพระองค์แสดงการมาสุขันใิการุโยกอัตตะิลามัทานุโยกคือสอนว่าอย่าไปหลงไหลในความลักและความชัดจงทำใจของตนให้เป็นมัชฌิมาปฏิปทาจึงจะเข้าใจในทาง คนทุกไปสู่นิพพานถ้าตราบใดปัญจวัคีทั้งห้ายังหลงไหลยอยู่ในความรักและความชังกามมาสุขันนิการนยโยกอัตะกยมาถาอยู่โยกนี่ไม่เป็นทางคนทุกข์ได้ปัญจวัคีย์ลือีทั้งห้าก็ได้ฟังพระองค์ตรัส แต่ก่อนพระองค์ไม่ได้ตัดอย่างนี้ถ้าจะได้สำเร็จได้ปลัดสรู้แน่ก็ตั้งใจฟังเมื่อตั้งใจฟังแล้วพระองค์ก็อ้างเหตุการณ์ต่างๆนานาว่าเราได้รู้ได้เข้าใจแล้วเดี๋ยวนี้เราเป็นพระพุทธเจ้าแล้วเจตใจของเราไม่ได้กำเลิกเสืบสารเหมือนแต่ก่อนเมเจตใจอันแน่วแน่มัน่นคง พระองค์งตัดอยู่ในปัญจวัคีทั้งห้านั้นเลยก็มีอัญญาโกน,นัญญะได้สำเร็จเป็นพระโสดาปฏิผลเป็นพระอริยบุคคลในทางพุทธศาสนาในวันนั้นจึงชื่อว่ามีพระพุทธเจ้ามีพระพุทธนาะพระธรรม พระธรรมคือคำสอนที่พระองค์ตัดพระอริยสงฆ์ก็อัญญาโกนัญญะเป็นหลักได้รู้ธรรมเห็นธรรมก่อนปัญจวคีสี่องค์หลังจากนั้นมาพระองค์ก็ตรัสอนัตตะละัคษณะสแสดงว่ารูปนามกายใจนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ควรยึดถือ ปัญจะวคีฤาสีทั้งห้าตั้งใจฟังด้วยดีพระองค์ก็ซักไสไล่เลียงจนให้เห็นแจ้งว่ามันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ที่เรายึดมัน่นถือมั่นในรูปนามกายใจนี้ปัญจะวคีฤาสีทั้งห้าก็ตอบพระพุทธองค์ว่ามันไม่เที่ยงจริง เป็นทุกจริงไม่ใช่ตัวตนของบุคคลผู้ใดไปเจ้าค่ะพระองค์ก็ย้ำหัวตะปูว่าควรหรือที่จะมายึดมาถือว่าเป็นเราเป็นของของเราทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดให้ท่านทั้งหลายจงปล่อยวางให้หมดสิ้น จึงได้ปล่อยวางตามที่พระองค์ตรัสปันจาวคีเลาสีทั้งห้าก็ได้เป็นพระอรหันตาจินาศจบสมจันทร์ผนจากกิเลสอาสวะต่างๆนานา,นา,นาหมดสิน้นเรียกว่าไหวใจได้มีพระอรหันตาเกิดขึ้นในโลกปันจาวคีห้าองค์ พระพุทธเจ้าองค์หนึ่งจะเป็นหกองค์ในเวลานั้นพระพุทธเจ้านั้นเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ต้องฟังธรรมจากผู้ใดผู้หนึ่งพระองค์ภาวรนาพิจารณาเอาจนได้เห็นแจ้งพระนิพานด้วยตนเองส่วนปัญจวัคคีย์ืาศีทั้งห้าต้องฟัง ตามพระพุทธเจ้าอีกทีหนึง่งจึงได้สำเร็จเห็นแจ้งพระนิพพานพระนิพพานนั้นใครจะไปทำเอาเองไม่ได้ผู้จะทำเอาเองได้ต้องบำเพ็ญสีอสงไขยแสนมาหากรัอย่่างตำจึงจะได้ตัด สาวกทั้งหลายบำเพ็ญไม่ถึงขนาดนั้นจึงต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังแม่เราท่านทั้งหลายเกิดมาในยนุคนี้สมัยนี้ก็ต้องอาศัยการได้ยินได้ฟังอีกจะไปคิดเอาเองไม่ได้มันได้แค่ความคิดไปพูดเอาเองก็ได้แค่คำพูดไปเขียนเอาเองก็ได้แก่แค่ตัวหนังสือ ไม่ภาวนาไม่ทำตามที่พระองค์ทรงสอนแล้วไม่ได้สำเร็จมากผลจึงมีระเบียธบรรมเนียมว่าให้นั่งสมาธิภาวนาบ้างบริกรรมภาวนาบ้างรือว่าในกรรมฐานสี่สิบประการ อย่างว่าพุทธอพุทธอเน่กโยในกรรมฐานสี่สิบข้อหรือลมหายใจเข้าออกอย่างเนกโยในกรรมฐานสี่สิบข้อข้อใดข้อหนึ่งเอามาภาวนาให้จิตใจสงบระงับตั้งมัน่นแล้วจึงจะเข้าใจ ในทางโลกละกิเลสตัณหามานะทิฏฐิในจิตใจของตนให้หมดสิ้นไปได้จึงมีระเบียบธรรมเนียมมาตั้งแต่ข้างกันโนนแหละนั่งสมาธิภาวานากอพระพุทธเจ้าของเรานั่งก่อนพวกเราทั้งหลายเดินจมกลมภาวานาพระองค์ก็เดินก่อนพวกเราทั้งหลาย เมื่อพระองค์เห็นช่องทางว่าไม่มีทางอื่นใดแล้วจะเป็นไปเพื่อความพ้นทุกข์ได้เมโยที่การนั่งสมาธิภาวานาเดินจมกลมยืนภาวานาเนี่แหละเป็นทางที่จะพ้นทุกข์ภายในวัฏสงสารได้นอนนั้นอย่าไปหวังว่าจะได้มันได้แต่ความนอนหลับ ได้แค่ทานลือสีนอนหลับต้องนั่งภาวนาต้องเดินจมกลมต้องยืนภาวนาแล้วบางคนก็มักจะมีอยู่ว่าถ้านั่งภาวนาแล้วมันมันหลับจะให้แก้ไขอย่างไรแก้ได้ถ้าตั้งใจแก้มันแก้ได้ ถ้ามันเกิดมีนั่งภาวนาขึ้นมามันมักจะหลับไม่ต้องนั่งยืนขึ้นภาวนาพุโทโธในใจถ้ายืนอยู่มันจะหลับไม่ต้องยืนเดินเดินจมกลมกำหนดทางเส้นสั้นยาวหรือว่าในที่แคบๆก่เดินอย่าไปเดินเร็วเดินหมุนให้ร่างกายเคลื่อนไหวไปมานึกพุโทโธในใจ เอาจนจิตใจสงบระงับเลิกละความกรธอความโลภความหลงในใจได้ถ้ายังเลิกไม่ได้ละมาได้ก็ตั้งอกตั้งใจภาวนาเรื่อยไปบำเพ็ญทานรักษาศีลภาวนาเ้ว่อยไปเอาชีวิตเป็นแดนสุดท้ายเมื่อยังไม่แตกไม่ดับไม่ตายเมื่อใดเราจะตั้งใจปฏิบัติบูชาอย่างนี้ จนหมดลมหายใจตั้งใจว่ายอย่างนั้นเมื่อตั้งใจประกอบกระทำอย่างนี้อยู่เสมอแล้วถ้าหากว่ายินซีไม่บรารมียังไม่แก่ก็จะแก่เรื่อยไปถ้าบุญบรารมีของเราบำเพ็ญมาในอดีตชาติแก่พอสมควรชาตินี้ก็เล่งภาวนาเข้า อาจจะพ้นทุกภัยในวัฏสงสารไปถึงสัมีิ่านได้ถ้ามามัวลุ่มหลงมัวเมาอยู่ตามอำนาจกิเลสความโกรธโลภหลงนี่ก็จะมาเกิดมาตายวุ่นวายอยู่อย่างโลกธรรมดาสัตว์ทั้งหลายนี่แหละเราทุกคนย่อมรู้ได้เข้าใจทีเดียวว่าขึ้นชื่อมนุษย์ มีตาดีหูดีมีกายวาจาจิตดีใจไม่ได้เป็นใบบาเสียจริตขิดมนุษย์ประการใดให้พากันตั้งอกตั้งใจภาวนาไม่ว่าอยู่ที่นี่อยู่ที่อื่นที่ไหนก็ตามโดยเฉพาะก่อนที่เราจะหลับจะนอนทุกทุกคืนนั่นแหละมีโอกาสอันดีที่เราจะต้อง วหวพระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมจิตรวมใจของเราให้มีความสงบระงับเย็นสบายทุกทุกคืนเสียก่อนจึงค่อยนอนถ้าจิตมันไม่สงบระงับก็มไม่ต้องนอนมันนั่งภาวนาโดนจมกลมเอาให้มันชนะมารกิเลสในใจนั้นให้ได้ถ้าหากว่า จิตที่เศร้าเหงานอนจริงๆก็ให้ดูมีองค์หนึ่งในสมัยครั้งพุทธกาลเป็นโลกเศรษฐีมาบวชในศาสนาเป็นชายหนุ่มแข็งแรงกว่าจะลาพ่อแม่เศรษฐีมาบวชก็ยากเพราะว่าในพุทธศาสนานี้บิดามารดาผู้ปกครอง ไม่อนุญาตพระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมให้บวชต้องบิดามารดาอนุญาตก่อนแล้วจึงมาบวชในศาสนาพุทธได้ท่านก็มามองเห็นข้อนี้ว่ากว่าจะมาบวชได้ก็ลำบากแล้วมานั่งภาวนาก็มาเหงาหลับเหงานอนเสียงเราจะไม่นั่งเราจะเดินจมกรม ท่านก็กำหนดทางสั้นยาวปัดกวาดทำสะอาดดีเรียบร้อยก็ใช้อิริยาบถยืนเดินยืนแล้วก็เดินนึกภาวนาพุโทโธหรือบริกรรมที่ท่านเรียนมาจากอุปชาอาจารย์นั่นแหละนึกจเจริญอยู่เดินกลับไปกลับมานานจนกระทั่งว่า ใส่องเท่าก็ไม่ได้แล้วมันกิดหนักตีนขึ้นมาเอาเท่าเปล่าๆนั่นมหนเดินในแผ่นดินกลับไปกลับมาจนกระทั่งนานเท่าไรไม่รู้แหละจนเท่านั้นแตกลวดไหลเดินไม่ได้ท่านก็ไม่ถอยความเพียน ทีนี้ก็ทำอย่างไรคานเอาเขา่าทั้งสองลงไปมือทั้งสองลงไปคานไปเหมือนโคเหมือนกระบือนะคานกลับไปกลับมาแต่ว่าใจของท่านก็แน่วแน่อยู่ในสมาธิภาวนาไม่ให้มันคิดฟุ้งซ่านไปในที่ต่งตางๆแล้วการหลับไม่มีละเพราะมันคานไปคานมาครร่างกายมันเคลื่อนไหวอยู่ ทีนี้ก็นานแสนนานก็ยังไม่ได้สำเร็จเขาก็แตกลวดไหลคานไม่ได้มือก็แตกลวดไหลคานไม่ได้ทีนี้ท่านก็ยังไม่ถอยความเพียนทำอย่างไรต่อไปท่านก็นอนขวางหนถางที่จงกรมนั่นกลิ้งเอาบัตรกลิ้งไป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 ,ป,งไปจนสุดทางจงกรม แล้วก็กลิ้งกลับมาอีกอย่างนี้ตลอดไม่หยุดอีกตอนที่นอนนี่ไม่มีแตกที่ไหนละบันเพราะว่ามันไม่ไปมันเสมอกันน้ำหนักมันไปไม่ไปอยู่ที่เท่าไม่ไปอยู่ที่เข่าไม่อยู่ที่มือมันเป็นมันเท่ากันหมด ลอยกลิ้งภาวนาพุทธอยู่นั่นแหละตามบริกรรมของท่านจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันตาที่นาศจบสรมจันทร,ร์ในทางจมกลมนั้นเนธาหากว่าผู้ใดขี้เศร้าเหงานอนแล้วก็ต้องเอาแบบนี้ใส่บ้างมันไม่ตายหรอกพระองค์นั้นทำไมท่านไม่ตายเราจะทำอย่างนี้มันตาย กิเลตมันโกหกอย่าไปเชื่อเอาให้มันจริงลองไปสักทีแล้วจะเห็นแจ้งในจิตใจของตนพระแต่ก่อนท่านไม่ท้อถอยท่านทำจริงเอาชีวิตแลกเอาไม่ว่าพระพุทธเจ้าพระอริยเจา้าอุบาสกอุบาสิกาในสมัยนะั้น ท่านภาวนาอยู่ในบ้านในเดือนเป็นเท่าพยามหากษัตริย์อย่างว่าพุทธบิดาพ่อพระพุติา้าท่านก็ภาวนาอยู่หอปราสาทลาสมนนทียนท่านได้สำเร็จเป็นพระโสดาสกิทาคาอณาคาบันสุดท้ายก็ได้สำเร็จเป็นพระอาราหันตากินาศในหอปราสาทลาบสมมนทียน นั่นคือว่าน้ำพระทัยใจของสาวกในขั้งพุทธกาลนั่นท่านเฒ่าจริงจิตใจท่านเรียกว่าเป็นใจเพชรเป็นแก้วมณีโชกเป็นจิตใจอันแน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหลเหตุนั้นเราท่านทั้งหลายเวลานี้เป็นเวลาฟังธรรม เมื่อเลิกจากการฟังคำแล้วก็ให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าไปมัวเห็นแก่หลับแกนอนรวมจิตรวมใจของเราให้สงบระงับจนถึงขั้นตัดละกีเลธความโกรธโลกหลงในใจของเราให้หมดสิ้นไปเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน อย่างนี้จึงชื่อว่าเป็นสาวโกสาวกของพระพุทธเจ้าดังสแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาลชนีสัพพีติโยวิวัตชันตุสัพพโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีเทคายุโกุวะอภิวาธนาสีริสนิจังวุทธาปัจจายิโนจตาโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังขาลัง